สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ วันนี้ตรงกับฉบับวันที่19เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567คุณเปลวให้ชื่อว่ายิ่งกว่าสีดาลุยไฟหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องเรียกว่าค่อยสมหน้าสมตาหน่อยนะครับหลังจากที่ไทยเราเนี่ยล้าหลังกว่าเขมรด้านการสืบต่ออำนาจตระกูล มาเป็นเวลา1ปีเต็มนะครับ เพราะว่าเมื่อวันที่7สิงหาคมก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สมเด็จฮุนเซนส่งลูกชายก็คือในพลฮุนมาเน็ตขึ้นสืบต่ออำนาจตระกูลฮุนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปก่อนแล้วนะครับ แต่มาของไทยเราเนี่ย นายทักษิณ ส่งลูกสาวคือนางสาวแพทองธารขึ้นสืบต่ออำนาจตระกูลชินสำเร็จเมื่อวันที่16สิงหาคมนี้เอง เมื่อเช้าวันนี้ครับเพิ่งจะประกอบพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่อาคาร Voice Space โดยมีคุณพ่อทักษิณและก็คุณแม่พจมาน น้ำตานี่เปื้อนยิ้มเลยนะครับร่วมกันแสดงความยินดีด้วยนี่แหละครับ ที่เขาว่าแข่งเรือแข่งพายเนี่ยแข่งได้ แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนาเนี่ยมันแข่งกันไม่ได้ของแท้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของโชคหลายชั้นเนี่ยใคร ไม่เคยเห็นก็เห็นให้เป็นบุญตาซะนะครับลูกสาวได้เป็นนายกรัฐมนตรีปุ๊บวันรุ่งขึ้นราชกิจจานุเบกษาประกาศรายชื่อนักโทษที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ ที่28กรกฎาคม ปรากฏว่ามีชื่อของพ่อทักษิณเนี่ยรวมอยู่ด้วย ได้รับใบบริสุทธิ์ทันทีนะครับโดยไม่ต้องรอครบกำหนดโทษในวันที่31สิงหาคม น่าอิจฉานะน่าอิจฉา ไม่รู้ว่าทำบุญมาด้วยอะไรนะครับคงไม่ใช่แค่การปล่อยปลาหมอคางส้มกระมังครับกระซิบบ้างก็ดีนะครับจะได้ทำตามมั่ง อ๋อแต่วันนี้19สิงหาคม คุณพ่อทักษิณอย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปศาลอาญานะครับ พ้นโทษคุกแล้วเนี่ยแต่ยังมีฎีกาคุกเนี่ยรออยู่อีกใบหนึ่งในคดีมาตรา112ที่ท่านเนี่ยตกเป็นจำเลยกรณีไปพูดที่เกาหลีใต้เมื่อปี 2558 ศาล นัดตรวจพยานหลักฐานตอน 9 โมงเช้านะครับโจทก์กับจำเลยอาจจะต้องส่งรายชื่อพยานต่อศาลด้วยว่ามีกันอยู่คนละกี่ปาก เมื่อกำหนดนัดวันสืบลงตัวแล้วเนี่ยนะครับศาลท่านอาจจะกำหนดวันพิพากษาเลยก็ได้ พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยทั้งนายกอุ๊งอิ๊งและก็คุณพ่อนายกเนี่ยเพื่อไม่ให้เข้าตำราเรือล่มเมื่อจอดตาบอดเมื่อแก่เนี่ยนะครับ ลองให้คนไปลอกมาตรา 28 แล้วก็มาตรา 29 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ปี 60 นี่แหละครับใส่กรอบตั้งเอาไว้บนโต๊ะทำงานเตือนสติตัวเองที่ทำเนียบรัฐบาลสักหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็เอาไปติดไว้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าให้คุณพ่อได้อ่านอีกหนึ่งแผ่น มาตรา 28 กับมาตรา 29 นี่แหละครับคือยันเกราะเพชรจะช่วยให้แคล้วคลาดอยู่ได้ยาวดียิ่งนักผ่านการปลุกเสกจากคณะเกจิโดยมีหลวงพ่อมีชัยฤชุพันธ์มาแล้วเรียบร้อย จำแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับรับประกัน 100% ครับพรรคเพื่อไทยจะไม่ถูกยุบและแพทองธารก็จะไม่ตกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเร็วกว่ากำหนดท่องจำไว้เลยยิ่งดีนะครับอ่ะ ผมจะบอกให้ มาตรา 28 เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้อย่างนี้ ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความอิสระทั้งนี้ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมอันนี้มาตรา 28 นะครับ ส่วนมาตรา 29 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการอันใดเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม สองมาตราครับ ไปท่องไปจำกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าข้าวหน้าเหล้า คือการตั้งคณะรัฐมนตรีจะเอาใครเข้าใครออกเอาพรรคไหนเข้าเขี่ยพรรคไหนออกแล้วก็จะโยกสลับกระทรวงกันยังไงเนี่ย ในทางนิตินัยแล้วเนี่ยนะครับอาจจะพูดได้ว่าทักษิณเปล่ารู้ทักษิณเปล่าเห็นทักษิณเปล่าจุ้น นี่คือในทางนิตินัย นายกอุ๊งอิ๊งกับพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็ไปคุยแล้วก็ตกลงกันเองนะครับ แต่ว่าในทางพฤตินัยนี่นะครับ โอ้ต่อให้อมควายทั้งฝูงมาพูดเนี่ยคงไม่มีใครเชื่อหรอกครับพ่อนายกไม่ได้เป็นคนจัดการเองเบ็ดเสร็จไม่มีหรอกครับใครจะไปเชื่อ ฉะนั้นเนี่ยก็อย่าให้มันประเจิดประเจ้อถึงขั้นเป็นหลักฐานประจักษ์เหมือนกับตอนค่ำวันเศรษฐาตกเก้าอี้กันแล้วกันนะครับ ที่เปิดบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็เชิญหรือ ใช้คำว่าเรียกดีกว่านะครับเรียกบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเข้าไปให้อภิวาทแล้วก็บอกให้นายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี เหมือนตดให้หมาดมอยู่คืนเดียวเท่านั้นแหละครับพอรุ่งเช้าเนี่ยพรรคก็ทำเป็นหักหน้าเจ้าของคอกเปลี่ยนตัวจากชัยเกษมไปเป็นลูกสาวเจ้าของคอกแทนซะแล้ว จำที่ครูปรีชาเนี่ยเคยพูดเอาไว้ได้ไหมครับ ที่บอกว่าความจริงก็คือความจริงจำได้ใช่ไหมครับ ไอ้เรื่องโผคณะรัฐมนตรีนี่ก็เหมือนกันความจริงมันก็คือความจริงเรื่องที่จะไม่ให้พ่อนายกเจ้ากี้เจ้าการแทนลูกเนี่ยพูดได้ แต่ใครจะเชื่อล่ะครับ อย่าว่าแต่โผครม.เลยครับ เขาเนี่ยนินทากันให้แซดเลยนะครับระดับอธิบดีปลัดกระทรวงผู้ว่าประธานบอร์ดรัฐวิสาหกิจเนี่ยต้องให้ผู้มีบารมีนอกพรรคไปจิ้มทั้งนั้นเลย นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คงจะรู้อยู่กับอกกับใจตัวเองแล้วมั้งครับดังนั้นเนี่ยควรจะรู้ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งกันแล้วกันว่า 1. นัตถิโลเกระโหนามะความลับไม่มีในโลกนะครับ 2. พลเมืองไทย70ล้านคนมีลูกตาทั้งหมดเนี่ย140ล้านลูกตาด้วยกันคอยจับจ้องในลักษณะจับผิดนายกอุ๊งอิ๊งอยู่ตลอดเวลา และก็ 3. คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ทั้งโหราจารย์ทั้งนักวิชาการทั้งชนชาวโซเชียล70-80% เนี่ยเขาเริ่มเคาน์ดาวน์ตั้งแต่วันที่319สสโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยถ้าพลาดตายนะครับ ห้ามทำตัวเป็นไก่โต้งพอตีชนะแล้วเหิมเกริมขึ้นหลังคากระพือปีกโกงคอกันอย่างนั้นอย่าเด็ดขาดครับไม่งั้นเนี่ยเหยี่ยวมันจะโฉบไปแดกซะก่อนไม่รู้ด้วยนะครับอันนี้ แต่รู้ไว้ด้วยนะครับอุ๊งอิ๊งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีท่ามกลางคำสบประมาทแล้วก็มีคนจ้องจะลากลงอยู่ทุกวินาที เนี่ยเพราะหวังดีนะครับถึงได้บอกกัน และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคนไม่มีประสบการณ์ราชการงานบริหารประเทศมาก่อนเนี่ยพลัวพระขึ้นเป็นนายกมันไม่เหมือนกับเป็นลูกเถ้าแก่ขึ้นนั่งเก้าอี้ CEO บริษัทเล่นแบบเท่ๆแต่งานให้พ่อให้ลุงจู้ทำแทนไม่ใช่นะครับ ไอ้แบบนั้นในตำแหน่งนายกเนี่ยมาทำแทนกันไม่ได้ แค่เกษียณหนังสือเนี่ย ผมเชื่อ 1,000,000% นายกอุ๊งอิ๊งก็กัดปากตัวเองห่อเลือดแล้วนะครับ ยิ่งไปเจอแฟ้มรอเสนอรอพิจารณาสูงท่วมหัวขนาดนั้นเนี่ยอ่านก็ไม่ทั่วถึงทั่วก็ไม่รู้เรื่องเจอยัดไส้เขาเรื่องเดียวเนี่ยมีเขียดมีสังกะสีไปพร้อมๆกันเลยเชียวนะครับจะบอกให้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทางที่ดีเนี่ยหาคนที่เขารู้งานแล้วก็ไว้ใจได้ ตั้งให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีคอยช่วยกรองและก็สอนงานเอาไว้สักคนหนึ่ง แต่ดร.วิษณุเนี่ยอย่าเอามาเลยครับ เศรษฐาตกเก้าอี้ขาถลอกส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าเชื่อวิษณุหรอกนะครับ บิ๊กโจ๊กนี่ก็สู้ซ่าเหมือนของขึ้นอยู่พักเดียวเที่ยวท้ารบไป10 ทิศเลย ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะเชื่อความเห็นกฤษฎีกาคณะที่วิษณุเป็นประธาน ที่บอกว่าที่พลตำรวจเอกกิตรัตน์ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยผิดขั้นตอนตามพระราชบัญญัติตำรวจฉบับใหม่ ปรากฏว่าตอนนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยไปแล้วนะครับ อย่าว่าแต่ ไม่แกะกล่องอย่างอุ๊งอิ๊งจะถูกกดดัน แล้วก็กดดันตนเองจากตำแหน่งผู้นำบริหารสูงสุดเลยนะครับเป็นใครก็เหมือนกันนั่นแหละครับ ผมจะขอให้กำลังใจคาถา3บทที่ให้ไปวันก่อนเนี่ยท่องเอาไว้แล้วก็มาตรา 28 กับมาตรา 29 ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง จำให้ขึ้นใจนะครับ อย่าไปหวั่นไหวครับกับคำปรามาสคำนินทารวมทั้งประวัติตัวเองที่มีคนขุดขึ้นมารีวิวเนี่ยนะครับ เนี่ย มีคนไปตัดหนังสือพิมพ์จีนมาโพสต์ บอกว่าอย่างนี้ หนังสือพิมพ์จีนซินหัว วงเล็บซะด้วยนะครับว่าปักกิ่งลงบทวิเคราะห์ ผมก็ไปอ่านที่เขาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยถึงอ่านตัวจีนจากต้นฉบับไม่ออกแต่รู้เลยว่านี่คือแปลปลอมเจตนากลั่นแกล้งให้ร้ายนะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยเขาจะไม่ก้าวก่ายแล้วก็ไม่แทรกแซงการเมืองของใครยิ่งเป็นการดูถูกเป็นการเหยียดหยามอย่างที่แปลปลอมมาลงด้วยแล้วเนี่ยจีนเขาไม่ทำเด็ดขาด ถ้าเกิดใครอ่านก็อย่าเชื่ออย่าเผยแพร่ต่อหนังสือพิมพ์จีนฉบับนั้นไม่ใช่ตัวหนังสือที่ใช้ในปักกิ่งนะครับ ทั้งเนื้อหาตรงข้ามกับที่มีผู้อ้างว่าแปลออกมาเป็นภาษาไทยชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขารายงานตามธรรมดาแต่คนที่แปลเป็นไทยนี่บิดเบือนไปในทางร้ายเองนะครับล่อแหลมต่อความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างประเทศทั้งสองประเทศเป็นอย่างมาก ผมไม่ชอบวิธีการแบบนี้ ไม่ว่าจะทำกับฝ่ายใดทั้งสิ้นจะรักจะชังการแสดงออกควรจะต้องแฟร์ซึ่งกันและกันนะครับ ข้างหน้าต่อจากนี้เนี่ยความโหดร้ายมันกำลังรออยู่ฉะนั้นอย่าโหดร้ายกับใครด้วยวิธีการเถื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ